กราบสวัสดีจ้าทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรปหรืออยู่ทุกๆทั่วประเทศสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้าอย่าฟ้าวเต้น มาพร้อมน้องเอลิน่าส่วนน้องเนยอาบน้ำอยู่จ้า หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเป็นหยังคือเป็นน้องเนยออกคลิป น้องเนยเขาเริ่มเป็นสาวส่ำน้อยแล้วเขาอายจ้ะเขาอายเขาก็เลยบ่ค่อยออกคลิป <laughs> สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ FC ก่อนลูกสวัสดีค่ะสวยๆเดี๋ยวแม่จะพาไปปั่นจักรยานเล่น สวัสดีค่ะก่อนคันอยากไป ข้างนอกบ่คันอยากโอ๊ยคันอยากไปข้างนอกต้องสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีจ้า เอ้า <laughs> ไปยิงแขวใส่ FC จังไดลูก สวัสดีค่ะเอลิน่าเอลิน่าสวัสดีค่ะนะคะ ค่ะงามๆสวัสดีค่ะ เอลิน่าเก่งนะคะ <laughs> สิกุ้มปิดแต่คลิปสันเด้ สวัสดีค่ะก่อน บ่เอาบ่ขี้โกงบ่เอาขี้โกงเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวสวัสดีค่ะจุ๊บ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  กูได้สิสวัสดีค่ะเนาะกูได้เป็นคนเก่งเนาะเอลิน่าเก่งวะ เดี๋ยวนี้น้องเอลิน่า เริ่มใหญ่เริ่มหูจักความจักหน่อยแหละจ้ะ <laughs> คันนางบ่อยากสวัสดีนี่บอกจังได๋นางก็บ่สวัสดีจ้ะ มื้อนี้สาแหลกก็สิพาลูกๆเนาะจ้ะไปปั่นจักรยาน เล่นเพราะอากาศมันดีเนาะแดดมันออกเนาะ กลับมาแดดอ่อนค่อยสิถอนหญ้าจ้ะ <laughs> แม่นบ่เอลิน่า ปิดไว้ปิดไว้ ปิดดีๆสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ เหือจังไดเอาบ่ สวัสดีค่ะก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แม่ชื่นใจนะมะ เวลาสิไปใช้มื้อนี่สิไปปั่นจักรยานเล่นบ่ลูกไปบ่ออกไปข้างนอกบ่ ฮะอย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวไปถ่ายยายเนยก่อนลูก อ้าวรอพี่เนยก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะ เอามาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะทักทายแบบพ่อก็ได้ Hi ทักทายแบบพ่อก็ได้สินะกันว่าอยากสวัสดี Hi <laughs> เอาแบบแม่จักบาทนะสวัสดีแบบแม่จักบาทอ้าวอ้าวอ้าว
<laughs>
ว้าวเท่บ่เอามาเบิ่งน้องใกล้ๆ
เป็นตุ๊กตา
จิ้งเก๊ก เอา
เป็นตุ๊กตาหน่อย
เอาไปกันเลยจ้า
ฮัลโหล
อยากนอน
ตุ๊กตาตีเนี่ย
ตุ๊กตาอยากนอน
บ่แม่นหลับแล้วบ่นะแม่บ่
ใจเบิ่งแว่นตาก็น่ะหลับอยู่บ่อ้าวบ่ได้หลับ
เอาใส่ไว้ให้เรา ว่าเอาท่าน
น้องเนยอายกล้องนะคะบ่แม่ไปเบิ่งดูรถไฟ ท่านได้มาอยู่สว่ามถ่าโดนแล้วเด้ โอ้ย นั่งท่า ข้ามทางจ้ะพี่น้องเพราะว่ารถไฟมาเนาะเพิ่นก็เลยเอา ไม้กั้นไว้ <laughs> ไปทางใดสาวแหล่ ก็เลยมานั่งอยู่ในฮ่ม แล้วสาวแหล่สิมา พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะว่ามื้อนี้ ปั่นจักรยานมาซื้อแนวกินที่ร้านอาหารไทยได้อะไรมั่ง ข้าวเหนียว <laughs> อันนี้ขาดบ่ได้เลยจ้ะนี่ปลาร้า แล้วก็ขนมน้องเนยน้องเอลิน่า เห็ด แล้วก็ผักอีตูหรือว่าใบแมงลัก <laughs> จะย่ำได้รถไฟสิข้ามมาบุพี่น้องสาวแหล่ท่าโดนแล้ว มื้อนี้สิเฮ็ดแนวกินแซ่บๆสู่ลูกกินเนาะอาหารบ้านเฮาของแซ่บบ้านเฮานั่นก็คือแกงหน่อไม้ ใส่เห็ดใส่ใบแมงลักแล้วก็นึ่งข้าวเหนียว แจ่วบองปลาแดกเนาะพี่น้องก็จั่งสิแซ่บ ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้สาวแหล่ด้วยนะคะเพื่อสาวแหล่จะได้มีแรงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไป มีแรงเลี้ยงลูกต่อไปจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย หนึ่งสอง จ้า บายค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย